ข้อที่ 4 ครับ เครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนิยมใช้ OS ในข้อใดครับ ข้อก Mac OS ข้อข Windows ข้อค Linux และข้องอ Unix เครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ 500 เครื่องที่มีประสิทธิภาพแรงที่สุดในโลกนี้นะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการ Linux ครับ เหตุผลที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Linux ครับ พี่ฮงอยากจะอธิบายเพิ่มเติมให้น้องๆได้เข้าใจนะครับว่า Linux เป็นระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า Open Source ครับ Open Source ภาษาไทยเรียกว่า รหัสเปิดครับ เราอาจจะเจอคำถามนี้ในข้อสอบด้วยก็ได้นะครับ Open Source คืออะไรนะครับ พี่ฮงเคยดูแนวของหลาย ๆ ที่มีการถามคำถามนี้นะครับ ซอฟต์แวร์ที่เป็น Open Source ไม่ว่าจะเป็น Linux หรือระบบซอฟต์แวร์อื่น ๆ ก็ตามนะครับ Open Source หมายความว่า เป็นซอฟต์แวร์ที่ให้ผู้ใช้สามารถแก้ไขซอฟต์แวร์ได้เองครับ จะเกิดจากแนวคิดที่เรียกว่า Free Software ก็คือซอฟต์แวร์เสรี ซอฟต์แวร์จะต้องไม่ปิดบัง source code โปรแกรมเมอร์คนใดก็ตามสามารถปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้เป็นแบบที่ต้องการได้นะครับ เครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับเป็นเครื่องที่มีการนำไปใช้งานส่วนมากจะเป็นการทำงานเฉพาะทางนะครับ แต่ว่าบริษัทที่ซื้อซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไปก็จะมีงานของตัวเองที่แปลกแตกต่างจากคนอื่นๆ ดังนั้นการเลือกใช้ Linux ก็หมายความว่า สามารถที่จะปรับเปลี่ยนระบบปฏิบัติการให้เหมาะกับงานของตัวเองได้มากที่สุดครับ อย่างเช่น Windows ที่น้องๆใช้เนี่ยมีโปรแกรม Paint มีโปรแกรมดูหนังติดมาด้วย แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์แบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบนั้น เขาอาจจะต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด เขาก็อาจจะสามารถตัดโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้งานที่มากับระบบปฏิบัติการออกได้เลยนะครับ ซึ่ง Linux สามารถทำได้ครับ จุดเด่นสำคัญของระบบที่เป็น Open Source นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ จะฟรีครับ และข้อ 2 ครับ แก้ไขได้ครับ แต่ถ้าเป็นแบบ closed source หรือโปรแกรมทั่ว ๆ ไปนะครับ อย่างเช่น Excel Word เนี้ย ถ้าเกิดเราไม่พอใจปุ่มระบบของ Excel อย่างนี้น่าจะทำงานอีกแบบหนึ่ง ถ้า มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ Excel กำหนดมาว่าเราปรับแต่งได้เนี่ย เราจะแก้อะไรเองไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเราจะไปแฮ็กนะครับ แต่ Open Source เนี่ยให้รหัสต้นฉบับของโปรแกรม สามารถแก้ไขได้ครับ นี่คือหลักการของ Open Source ซึ่ง Linux ก็จึงใช้เยอะในคอมพิวเตอร์ที่เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ